อ๋อ จริงๆเอ่อเริ่มมาจากดู YouTube ค่ะ ช่อง Trader Overseas ใน YouTube จริงๆก็คือดูไปเรื่อยๆนะคะแบบเหมือนใครสอนพูดแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆ เอ่อแล้ว ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ อาจารย์คนนี้เขาสอนลักษณะ คือเขาไม่ได้ขายฝันน่ะ คือส่วนใหญ่เขาจะชอบแบบทำชื่อเทรดแบบรวยง่ายๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือแบบเออดูแบบเหมือนต้องให้เราฝึกฝนให้ทำ backtest แล้วก็ดูแบบเป็นห่วงเงินเรามากในการลักษณะในการเทรดอะ ค่ะ ก็เลยรู้สึกประทับใจ แล้วก็เหมือนพี่พลเคยสัมภาษณ์นักเรียนคนหนึ่ง แล้วนักเรียนอ่ะพูดทำนองว่าแบบเนี่ยใครได้เจอพี่พลนะถือว่ามีบุญ ก็เลยแบบเอ๊ะ ทำไมมันจะอะไรขนาดนั้น เออก็เลยลองฟังประมาณสักสองสามคลิป คือจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้สนใจกับเทคนิคหน้าเทรดมากนะคะ เพราะคิดว่าทุกหน้าเทรดอะถ้าฝึกมันก็น่าจะทำเงินได้จริงแหละ แต่ว่า mindset อะคือโอเค ก็เลยดูแค่แป๊บเดียวเองแล้วก็ เข้าไปสมัครเลยค่ะ แต่ไม่ไม่ตอนแรกไม่รู้นะคะ ว่าแบบโอ้มันฮอตมากแบบ <laughs> แป๊บเดียวเต็มอะไรเงี้ยก็โชคดีตอนนั้นก็คือเป็นคนตัดสินใจว่าเออถ้าคนเนี้ยโอเค รู้สึกว่าเออเขาน่าจะ coaching เราในลักษณะที่แบบไม่รีบร้อนนะคะ ใช่ คืออาจารย์บางท่านที่ที่เรียนมา คือเขาจะพยายามให้เราเข้าตลาดแบบเร็วมาก <laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่พร้อม คือตัวนักเรียนอะรู้สึกไม่พร้อม แต่อาจารย์เขาคิดว่าเราอะพร้อม เราก็รู้สึกว่า โอ๊ยตายละ มันเครียดอะค่ะ อืม ก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบแบบโค้ชที่ลักษณะค่อยๆเป็น step เป็นเป็นแบบทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อืม ค่ะ อืม คือตอนแรกแกะไม่ถูกค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าพี่พลเทรดตัวไหน เออ แต่พอไปเป็นนักเรียน อ๋อ รู้ละ จะมีตัวตัว top ในดวงใจของพี่พล เราก็จะเปิดพอสมมติพี่พล cap ใช่ไหมแล้วก็เปิดไปดู อ๋อ เขาเข้าแบบนี้เนาะ อืม แต่เราเข้าตามไม่ทันหรอกนะคะ เพราะตกรถประจำ <laughs> แต่ก็อ๋อ โอเค ประมาณนี้แหละ อืม ก็แนวแบบ pull back ตามเทรนด์เออ ค่ะ แล้วก็จริงๆ พี่พลดูแบบมีความรู้หลายสายมากอะคือบางครั้งเวลาพี่พลเทรดอะก็ยังแอบรู้สึกเลย อืม อันนี้นี่เขาเทรดแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> มันไม่ มันเหมือนอาจจะไม่ใช่ pull back นะ <laughs> แต่เราก็โอเค โอเค ได้ได้ เดี๋ยวเราต้องทำตามตามที่พี่พลสอนก่อน จริงๆ mindset ค่ะ คือ mindset ของอาจารย์เนี่ยคือสำคัญ คือด้วยความที่เราก็ไม่ได้แบบ คือเราเรียนมาเยอะแบบในสายอาชีพอะนะคะ มันก็เราจะเจอความหลากหลายของอาจารย์ค่อนข้างเยอะ บางคนก็แบบพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ keyword ของอาจารย์เนี่ยไม่ได้ต้องเป็นคนเก่งมากนะคะ แต่ mindset ในการสอนนักเรียนเนี่ยคือสำคัญที่สุด เออคือคือเขาอาจจะแบบแต่พี่แต่พี่พลเก่งนะคะ <laughs> ต้องยอมรับก่อน แต่ mindset ก็คือแบบการ coaching ทัศนคติต่อนักเรียนเนี่ยคือสำคัญ คืออย่างพี่พลเนี่ยจะค่อนข้างแบบ accept ว่านักเรียนมีความแบบพื้นฐาน basic หรือว่าบุคลิกที่ค่อนข้างหลากหลาย ฉะนั้นแต่ละคนเร็วช้าจะไม่เท่ากัน เราก็มีความรู้สึกว่าโอ้ อันนี้คือ mindset ของคนเป็นครู ฉะนั้นก็เลยเลือกพี่พล ในการเป็นให้เป็นอาจารย์ คือจริงๆประสบการณ์การเทรดนี่น้อยมากแล้วเพราะเพิ่งเข้าวงการมาได้ประมาณปีกว่าค่ะ แต่ว่าตอนแรกๆก็แบบเข้ามาด้วยแบบอยากรวยเร็วเนาะคิดว่าง่าย <laughs> เขาตอนแรกแบบก็เข้าไปเล่นแบบพวก อี เอ อะค่ะ ที่เขาขาย อี เอ กัน ก็เป็นแบบแนวสวนนะเนาะแล้วก็อาจารย์หลาย ๆ ท่านที่สอนเรียนประมาณห้าหกท่านนะคะ ก็จะเป็นแบบเน้นสวนอะเก็บปลายไส้แล้วก็ดึงลงมา ปัญหาก็คือมันไม่เข้ากับจิตใจเราไงคะคือเราทนไม่ไหวอะคือถือข้ามวันข้ามคืนนอนไม่หลับแบบจนเรารู้สึกจุดเปลี่ยนอะที่รู้สึกว่าเทรดแบบนี้มันไม่ได้คือเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยกว่างานประจำ คือแบบมันแย่กว่างานประจำความรู้สึกของเรานะคะ ก็เลยความรู้สึกว่าเอ้ยมันแสดงว่าเราต้องทำไม่ถูกวิธีแล้วแหละ แบบเรารู้สึกไม่ค่อยสนุกอะ เข้าออเดอร์แต่ละทีนี่แทบจะสวดมนต์ <laughs> คือมีความรู้สึกว่าแบบไม่ไหว จนแบบต้องขอร้องอาจารย์นะคะแบบคือจริงๆก็สนิทกับเขานะคือเขาดีทุกคนเลยค่ะอาจารย์ที่ผ่านมา ว่าแบบเราอยากจะแบบ เอาจริงๆคือบอกเขาว่าไป backtest แต่ก็จริงๆก็คือเราจะไปเรียนเพิ่ม เออในในในสาขาวิชาอื่นอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็ดูแบบ น้อยใจนิดนึงแต่เราก็บอกว่าเอ้ยเราแบบไม่โอเคอะกับการที่ถือข้ามวันข้ามคืนไม่ชอบสไตล์นี้ เพราะว่าตอนแรกก็โดนโดนแบบเหมือนคอมเมนต์ว่าเป็นคนไม่อดทนเออไม่อดทนถือไม่ไหว ก็พยายามอดทนพออดทนแล้วก็ไปกิน เอส แอล ก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นวังวนแบบวงจรต้องเรียกวงจรอุบาทอะค่ะพอไม่ถือเก็บ ที พี เร็วอ้าวราคาก็ไปไกลขายหมูพอทนถืออะครั้งนี้ฉันจะทนละก็กลับมากิน เอส แอล ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยน mindset ว่าแบบสงสัยความรู้เราจะไม่พอเราจะต้องไปหาความรู้ก่อน อืมค่ะ อืมจริงๆตอนสัปดาห์แรกนี่เครียดมากเลยนะคะเพราะว่าชั่วโมงมันเยอะมากตกใจมากเลยว่าอู้ทำไมพี่พลอึดขนาดนี้ แต่ว่าพอหลังๆอ่ะเราก็เริ่มชินเราก็แบบทำแล้วเผอิญเพื่อนในห้องอ่ะเก่งมากเราก็อ๋อสบายละ คือมันเหมือนเวลาเราเรียนแล้วเราอยู่พวกห้องคิงอ่ะ มันก็จะรู้สึกว่าอ๋อเออก็นั่งดูเข้าไปแล้วก็อืมอืมอืมพอเข้าใจละว่าแบบคนที่เขาเก่งๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีกำลังใจอะค่ะว่าอ๋อถ้าเราทำจริงๆอ่ะเราก็จะเป็นแบบพวกเขาได้เพราะเขาก็มาเพิ่งมาเรียนกันใช่ไหม ก็รู้สึกว่า เอ่อเทรดแบบรู้รู้รู้ว่าจะต้องทำอะไรมากขึ้นนะคะคือไอ้สวนเนี่ยก็ยังติดนิสัยอยู่นะคะบางครั้งก็แบบคันไม้คันมือแต่ก็คือพี่พลอ่ะคือสอนว่าถ้าจะทำอะไรต้องรู้ว่าเราอยู่ตรงจุดจุดไหนของกราฟ เอ่อจะออกจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีมีมีเป้าหมายมากขึ้นในการเข้าออกรู้อะค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยที่เทรดกับอาจารย์ คือพอเข้าออเดอร์ปุ๊บนะวันๆก็ไลน์หาอาจารย์ออกเมื่อไหร่ถือได้ไหมเก็บได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกๆเราก็รู้สึกดีนะคะที่เขาแบบดูแลหลังการขายขนาดนี้แต่พอไปถึงจุดจุดหนึ่งอะผ่านไปสักเดือนสองเดือนเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันเหมือนเราแบบลอกการบ้านเพื่อนอยู่ตลอดเวลามันไม่มีทางโตอะอย่างเงี้ยเหมือนเราพึ่งพาเขาตลอด ก็เลยคิดว่าแบบปกติเนี่ยเวลาเรียนเราไม่เคยให้ใครเราไม่เคยลอกการบ้านใครเนาะเดี๋ยวแบบพอโตแล้วอะนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าทำไมตอนโตเราต้องมานั่งลอกการบ้านชาวบ้านตลอดเวลาวะเนี่ย อืมก็เลยมีความรู้สึกถ้าเรียนพี่พลเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวเองแน่นอน ใช่หลังจากจบนะคะ คือจริงๆเนื้อหาที่เรียนเนี่ยแต่ละศาสตร์อะคล้ายๆกัน แต่ของพี่พลเนี่ยค่อนข้างจะสอนแบบ overall อะค่ะแบบเหมือนมีศาสตร์อื่นเข้ามาประกอบด้วยซึ่งซึ่งชอบเพราะมีความรู้สึกว่าเอ่อในตลาดมันก็มีหลายสายอะเนาะเราก็น่าจะรู้เขารู้เรา แม้ว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนหาเงินเอ่อกับอีกอย่างหนึ่งที่ต่างมากๆอันนี้รู้สึกแบบเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจคือมีมีการตรวจการบ้านแบบจริงจังคือปกติเนี่ยการตรวจการบ้านนี่เหนื่อยนะคะหนูเข้าใจ <laughs> มันเหนื่อยมากในการที่จะมานั่งจี้ในแต่ละคนแต่ละคนด้วยเอ่อว่าเขามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงในการที่จะเลือกเลือกเทรดเอ่อในอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยคือเวลาส่งการบ้านไปอ่ะเราก็รู้สึกเลยว่าเขาตรวจหรือเปล่านะคือเขาบอกก็โอเคนะครับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีความรู้สึกเหมือนแบบไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะถูกหรือเปล่าแต่ถ้าใครที่เข้าคลาสพี่พลเนี่ยมันมันมันจะไม่เหมือนดู YouTube หรือ Facebook นะคะเพราะว่าอันนั้นน่ะเนื้อหาจริงๆพี่พลเราปล่อยของบ่อยมากหนูก็ยังรู้สึกเลยว่าโอ๊ยเนื้อหาเต็มไปหมดเลย <laughs> ที่แบบเหมือนคล้ายๆที่สอนนักเรียนนะคะแต่จุดที่ต่างที่สุดคือการตรวจการบ้านซึ่งหาไม่มีเลยค่ะในในใน coaching เอ่ออาจารย์ห้าหกคนที่เรียนเรียนคือตรวจแบบจี้จุดแต่ละคนเลยซึ่งซึ่งดีมากๆตรงเนี้ยคือจริงๆถ้าสมมติมีลดราคาคอร์สต่อไปก็โอเคนะ <laughs> เผื่อจะไปเป็นนักเรียนสักก็ให้มีคนตรวจการบ้าน <laughs> ค่ะคือไม่มั่นใจในจุดเข้าแล้วก็เข้าไปแล้วก็ไม่รู้จะออกตรงไหนค่ะอันนี้เป็นปัญหาหลักเลยที่บอกว่าจะต้องแบบคอยถามคนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อืมพอมาเรียนของพี่พลเนี่ยก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคละเราเรารู้ว่ารู้ตั้งแต่เข้าเลยว่าถ้าเราจะออกอะเราจะออกตรงไหนเออแล้วถ้าเราจะออกก่อนเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรคือพี่พลจะมีแบบ step คือไม่ใช่แบบเอ่อในลักษณะว่าแบบไม่รู้เข้าไม่รู้ออกอะไรอย่างเงี้ยถือไปเรื่อยๆตามแบบตามความคิดของเราอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ก่อนอาจจะมีความรู้สึกว่าอ้าวก็เราตั้ง เอส แอล ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทิ้งตรงต้องไปเก็บ ที พี ตรงนี้สิไม่งั้นเราจะรู้สึกว่ามันไม่ไม่คุ้มเออแต่พอเรียนกับพี่พลก็เปลี่ยน mindset นะคะทำนองว่าคือบางครั้งเราควบคุมตลาดไม่ได้เราก็ต้องต้องตามตลาดอะได้เท่าไหนก็คือเท่านั้นที่ตลาดให้ค่ะก็รู้สึกว่าเปลี่ยนเปลี่ยน mindset ไปเยอะเลยคือจริงๆตอนแรกไม่รู้นะคะว่าพี่พลจะสอนแบบไหนคือรู้แค่ว่าแบบเออเป็นเป็นแบบเรียนอะเนาะก็ก็ตอนที่พี่พลส่งวิดีโอมาให้ก็ลองคลิกๆดูทั้งหมดก็เออก็ดีนี่ก็แสดงว่าในห้องอ่ะจะต้องไม่พูดเนื้อหาแหละเพราะว่ามันก็เรียนแบบผู้ใหญ่อะนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าเนื้อหามันมันไปนั่งดูนั่งเองอะไรได้แล้วด้วยความที่เป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยได้เร็วมากอ่ะคือเวลาดูวิดีโอเราต้องดูซ้ำดูซ้ำย้อนไปย้อนมาเวลาเรียนในห้องก็เลยคิดว่าแบบควรจะเป็นลักษณะ coaching ตรวจการบ้านเป็นหลักมากกว่าเออเพราะว่าวิดีโอเราสามารถดูซ้ำอะไรของเราเองได้อันนี้ก็ประทับใจอันดับแรกก็คือไม่เสียเวลาในการทำทำงานอ่ะอ่าแล้วก็เน้นตรวจการบ้านคืออันเนี้ยสำคัญที่สุดเอ่อตรวจการบ้านนี่คือตรวจแบบจี้เรียงในคนตอนแรกก็เขินเหมือนกันเพราะว่าในห้องเก่งมาก เก่งมากจนมีความรู้สึกโอ๊ยตายละแต่เราก็แบบเออก็ไม่เป็นไรนี่เราก็คิดใหม่ว่าเออน้องๆเก่งก็ดีออกเราก็ลอกเขาแบบนั่งดูเหมือนนั่งดูคนเก่งๆเขาทำกันนะคะก็เลยไม่หลังๆก็ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรมากเราก็ดูแล้วเราก็เออคนนี้เขาเทรดเก่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อันไหนที่เรารู้สึกเราชอบเราก็ใช้เทคนิคเขาด้วย ค่ะ ก็หลายคนอาจจะกังวลเรื่องตรวจการบ้านว่าแบบแบบจะเครียดอะไรหรือเปล่าจริงๆพี่พลใจดีมากบอกเลยค่ะว่าแบบเป็นอาจารย์ที่มีความรู้สึกแบบ คือต่อให้ว่าเราอ่ะเขาก็ว่าแค่แบบเตือนว่าเราทำอย่างเงี้ยไม่ถูก แต่ไม่ได้แบบโอ้โหรู้สึกแบบเครียดเหมือนแบบสมัยเรียนเลย <laughs> อันนั้นเครียดกว่าเยอะเราก็เลยเฉยๆว่าโอ้ดีจังเลยอ่ะอาจารย์ใจดีเราก็พร้อมที่จะแบบเออเราปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยให้ดีขึ้นอืมค่ะ อันนั้นถ้าถ้านักเรียนคนอื่นที่เข้ามาไม่ต้องห่วงเลยการตรวจการบ้านตัวต่อตัวนี่คือ คือได้ประโยชน์อย่างเดียวเลยค่ะคือความเครียดนี่น้อยมากๆค่ะ คือจริงๆตอนนี้ยังยังไม่ได้เริ่มเงินจริงอะนะคะยังอยู่ในช่วง back test forward test แต่คิดว่าน่าจะได้ เออ <laughs> คิดว่าน่าจะได้เพราะว่าเอ่อหนึ่งมันมีผลลัพธ์ให้เห็นอยู่แล้วว่ามีทั้งนักเรียนเอ่อหลายๆคนแล้วก็มีทั้งพี่พลที่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราแบบให้ความทุ่มเทแบบจริงจังอ่ะเออคือจริงๆตั้งเป้าไว้ประมาณสักสามปีถึงห้าปีเลยค่ะแบบสำหรับเลทๆมากๆว่าเราน่าจะทำได้ถ้าเราไม่ถอดใจไปก่อนนะคะ แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะอันดับแรกแต่ว่าสำหรับโดยส่วนตัวเนี่ย คือเนื้อหาได้ค่ะแบบโอเคเลยถ้าเราไป backtest ต่อเนี่ยคิดว่าเอาไปเทรดได้ แต่ keyword คืออาจจะต้อง backtest ต่อก่อนเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะแต่เนื้อหาของพี่พลค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วก็ลักษณะการสอนนะจริงๆเหมือนสอนแบบ คล้ายๆจับมือสอนนะคะก็คือเปิดหน้าเทรดแล้วก็อ่ะถ้าเราเห็นแบบนี้เราคิดอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยคือค่อนข้างละเอียดซึ่งปกติเอ่อในในหลายๆอาจารย์ส่วนใหญ่เขาจะสอนเป็นลักษณะแบบ เอ่อเหมือนเปิดหนังสืออะซึ่งบางครั้งเราต้องแบบไป adapt เนี่ยว่าในชีวิตจริงมันจะเป็นยังไง ค่ะก็เลยคิดว่าถ้าถ้าลงเรียนคอร์สของพี่พลเนี่ยแล้วกลับไป back test forward test ในอนาคตน่าจะเทรดได้ ค่ะ โอ้ตอนก่อนมาเรียนไม่เคยเห็นเลยค่ะเพราะว่าเวลาเข้าแต่ละทีมันสวนไงค่ะ บางครั้งสวนแบบรับดาบอะรับมีดอะแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเขาไม่ทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราแบบเหมือนคิดว่ายังไงมันต้องกลับต้องกลับอะไรเงี้ย ก็คือดอดาวเยอะมากเวลาเข้าแต่ละทีก็คือถืออย่างน้อยๆเนี่ยสองสามชั่วโมงเนี่ยคือต้องติดลบอะ แล้วพอมาบวกก็บวกนิดหน่อยเราก็รีบเพ่นละเออพอมาเรียนกับคอร์สพี่พลก็อ๋อเข้าใจละไอ้ที่เขาว่าเข้าคมคมถือไม่แบบเกินชั่วโมงหรืออาจจะชั่วโมงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเก็บ ที พี ได้ อันนี้ก็คือจริงค่ะ อืม ก็คือเข้าแล้ว เอ่อ ติดลบน้อยอะค่ะ หมายถึงว่าทนทนลบแบบเขาเรียกว่าดาวดาวใช่ไหมคะ ก็คือน้อยก็คือเข้าแล้วก็ตึกตักตึกตักสักพักหนึ่งมันก็พุ่งอ่าก็รู้สึกว่าโอเคอย่าคือถ้าจะแพ้ก็แพ้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นคนแบบ เออค่อนข้างจะใจร้อนนิดนึง คือถ้าถ้าเรียนกับพี่พลเนี่ยก็คือแน่ใจว่าแบบ คือถ้าเก็บ ที พี ได้อะคือ ที พี ได้เร็วภายในหนึ่งถึงสองชั่วโมงแน่นอน ค่ะ ก็คือโชคดีมากที่ได้มาเรียน ค่ะ คำเดียวเลย เพราะว่าจริงๆ อาจารย์สอน forex นี่มีเยอะมากเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการมาตกใจมาก ว่าแบบทำไมทุกคนมีหลายสำนักจังเลย แล้วมันเลือกยากค่ะสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลยในการเข้ามา เพราะเราก็แบบ เอ่อเรียนเรียนมาหลายหลายอาจารย์ก่อนที่จะมาจบที่พี่พลอะนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าคุณคุณโชคดีและที่ที่ได้เจอคนที่เขา มีประสบการณ์จริง แล้วก็ประสบความสำเร็จจริง ในการที่จะเอ่อสอนเราอะค่ะ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่มี mindset ที่โอเคที่สุดตั้งแต่เรียนมา จริง ๆ ได้เจอแค่ได้เจอพี่พลใน YouTube เนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะคะ หมายถึงว่าโชคดีว่าแบบเราได้เจอคนที่เขาสอนสอนดีจริงๆเอ่อสำหรับนักเรียนใหม่เนี่ย จริง ๆ ถ้ามาเรียนกับพี่พลอ่ะถือว่าโชคดีที่สุดแล้วค่ะเอ่อ ในการในการเรียน เพราะว่ามีการ coaching ส่วนตัว ซึ่งหา ต้องบอกคืออาจจะพูดไปเต็มปากเลยว่าอาจจะไม่มีในลักษณะคนที่ตรวจการบ้านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราจริง ๆ ขนาดนี้แล้วก็คอมเมนต์เรา ซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่หายากมาก ๆ ในการเรียนในสถาบันอื่น ก็ถือว่าถ้าได้เรียนกับพี่พลนี่โชคดีมาก ค่ะ แล้วก็คอร์สก็เปิดเปิดไม่บ่อยด้วย แล้วก็ปริมาณคอร์สเนี่ยค่อนข้างแบบ เออเป็นกลุ่มเล็กๆอะค่ะทำให้เราสามารถแบบเออเรียนแล้วก็ทุกคนได้รับการตรวจการบ้าน ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ คุณโชคดีแหละต้องพูดอย่างนี้ ค่ะ คือจริงๆวิชาเนี่ยมันก๊อปได้ค่ะมันก็เหมือนหนังสือเนาะ แต่ว่าอาจารย์ตัวอาจารย์มันก๊อปไม่ได้ค่ะ เอ่อคือคือ mindset ของอาจารย์ประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยมันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ อ่าคือการที่คุณรู้เนื้อหาเนี่ย จริง ๆ ตอนแรกดูวิดีโอก็คิดว่าเออเราก็น่าจะทำได้เนาะอะไรเงี้ยเพราะวิดีโอมันก็ก็ครบถ้วน แต่พอมาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าอ๋ออันนี้แหละที่เราต้องการเสริมจากวิดีโอ ก็คือการแบบเป็น commentator ของของพี่พลนะคะในการที่จะคอมเมนต์เรา ซึ่งอันนี้คิดว่า copy ไม่ได้ค่ะเพราะมันมาจากการประสบการณ์ของพี่พลอืมดังนั้นถ้าจะเรียนอะไรเนี่ยควรจะเรียนจาก original มากกว่า เพราะว่าเขามีประสบการณ์ และเขามี mindset ที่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 สำคัญนะคะหรือว่าตรงจุดนี้หนูไม่ค่อยกลัวเลยว่าแบบอุ๊ยเขาจะแบบคิดว่าเรียนกับคนอื่นหรือเหมือนวิชาพี่พลอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันไม่ใช่ original หรือมันไม่ใช่มาจากอาจารย์ที่มี mindset ที่ถูกอ่ะ มันก็ต่างกันอยู่แล้วอะค่ะ อืม ใช่ ตรงนี้หนูว่ายังไงก็แนะนำให้เรียนกับ original ดีกว่าถ้าสมัครทันนะคะ <laughs> เพราะว่าดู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 เต็มเร็วมาก